ไปพบไปเจอได้พูดจาสนทนากัน บางครั้งก็สนับสนุนด้วยกำลังทรัพย์ท่านเป็นผู้ที่ใจดี ดังนั้นด้วยความที่ท่านมีจิตเมตตานี้แหละ เราได้ทำบุญร่วมกับท่าน นะ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดี ปัจจัยที่หย่อนลงไปในบาตรของท่านอธิษฐานจิตว่า <coughs> ด้วยคุณงามความดีด้วยบารมี ด้วยทานที่ข้าพเจ้าได้บริจาค ด้วยอานิสงส์คุณงามความดี ด้วยทานบารมีที่ ลูกได้ทำบุญกับหลวงพ่อ ได้ใส่บาตรหลวงพ่อในครั้งนี้ ขอบุญกุศลอันนี้จงเป็นอนุคามินี เป็นปฏิปทา เป็นเครื่องอำนวยผล ให้ลูกและครอบครัวของลูกจงประสบพบความสุขความเจริญ แม้ว่าลูก และครอบครัวคิดสิ่งหนึ่งประการใด ในทางที่ชอบก็ขอความดำริของลูกๆและครอบครัวของลูก จงประสบผลสำเร็จจงประสบผลสำเร็จจงประสบผลสำเร็จด้วยเถิด คณะพระสงฆ์ที่กำลังย่างเท้าก้าวไปแต่ละก้าวแต่ละก้าว นะท่านเดินอย่างมีสติ นะในสติปัฏฐานสูตรเขาเรียกว่า มีสติกำหนดสำรวมอยู่ในกาย นะในกาย ในหมวดกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ท่านกล่าวเป็นภาษาบาลีไว้ว่าคัจฉันโตวาคัจฉามีติปชานาติ เดินอยู่ก็รู้ชัดว่าเดินอยู่ ถึงแม้ว่าพระคุณเจ้าของคณะญาติโยม พระคุณเจ้าของโยมทั้งหลายจะออกรับบิณฑบาต แต่พระคุณเจ้าของโยมทั้งหลายก็ออกรับบิณฑบาตด้วยอาการสำรวม อาการระวัง ไม่สอดส่ายสายตาตนมากเกินไป ยกก็รู้ย่างก็รู้เหยียบก็รู้มีสติมีสัมปชัญญะ มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมนี่แหละ เนื้อนาบุญของโยม โอกาสที่โยมจะได้ใส่บาตรตักบาตรแก่เนื้อนาบุญอย่างนี้ นะมิได้มีตลอดไป บอกแล้วว่าอีก2 วันข้างหน้าเท่านั้นเอง นะบางทีบางคนบางท่านพอพ้ 2 วันพ้นงานปริวาสไปแล้ว บางทีไม่มีโอกาสได้ตักบาตรพระสงฆ์เลย นะข้าวที่มีอยู่ ขันข้าวที่ยังอยู่ ทัพพียังอยู่ แต่ว่าไม่มีโอกาสจะหยิบขันข้าวนั้นมา บรรจงข้าวใส่ลงไปในขัน แล้วก็มุ่งหน้าไปหาพระสงฆ์เป็นหมู่มากอย่างนี้ แต่บางทีไม่มีโอกาส ขันข้าวของโยมบางคนคว่ำอยู่เป็นปีๆ นะไม่มีโอกาสได้ใส่บาตรพระสงฆ์อย่างนี้ ดังนั้นเหลืออีกเพียง2 วันเท่านั้นเอง2 เช้าที่เราจะร่วมกันตักบาตรแก่พระสงฆ์อย่างนี้ ขออนุโมทนาสาธุในน้ำใจในหัวใจของท่านทั้งหลาย บางท่านบางคนมาตักบาตรใส่บาตรพระสงฆ์ที่อยู่ในปริวาสกรรมวัดขุนซ่องแห่งนี้ เริ่มต้นตั้งแต่วันแรกจนกระทั่ง มาจนถึงวันนี้แล้วก็ตั้งใจว่า ฉันจะอุปถัมภ์บำรุงพระสงฆ์ที่มาอยู่ปริวาสกรรมจนถึงวันสุดท้าย ขออนุโมทนาท่านอาจารย์พระครูสถิตกันทรพร